กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Forsaken World Mobile ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกม PC ที่มาทำเป็นมือถือนะครับ อย่าไปคาดหวังนะครับว่ามันจะเหมือนใน PC ปกติมันไม่ค่อยเหมือนอยู่แล้วนะครับ โอเคไหมอ่ะก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวเคยรีวิวเวอร์ชันจีนไว้แล้วนะครับ ตอนนั้นมั่วลูกเดียวครับ ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็น่าจะดีใจแล้วก็ใจชื้นมากขึ้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปสร้างตัวละครกันก่อนกันแล้วกันนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันมีอาชีพค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูทีละอาชีพเลยครับ Warrior ครับผม แล้วก็เกมนี้นะครับ เมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่งเราเลเวลประมาณ 28 มั้ง มันจะมีการเปลี่ยนคลาสได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนคลาสเห็นไหมอันนี้ครับ อย่าง Warrior ก็เปลี่ยนเป็น Paladin ได้ครับ ก็มีโล่ประกอบออกมานะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น Hexblade ครับผม เหมือนกับว่าจะใช้พวกพลังความมืด อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนเรื่องของเพศเปลี่ยนไม่ได้นะ คือมัน fix เพศนะครับ ต่อไป Mage ครับผมก็คือตัวละครที่ผมเล่นนั่นแหละนะครับ นักเวทครับผม ก็จะแปลงเป็น Elementalist นะครับ อันนี้ก็คือจะใช้พวกดินน้ำลมไฟ หรือว่าจะเป็น Arcanist ใช้พวกเวทแห่งความมืด แล้วก็ summon สัตว์เลี้ยงออกมาช่วยสู้ได้ด้วยนะครับ ต่อไป Rogue ครับผม อันนี้ก็เป็น Assassin นั่นแหละนะ Rogue สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น Assassin ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Shadow ได้ ก็ดูจากออร่าแล้วก็บางทีผมก็แยกไม่ออกนะ เพราะว่าบางอาชีพก็ไม่เคยเล่นครับ ก็เลยอาจจะแยกไม่ออกนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราจะเปลี่ยนอาชีพครับ เขาจะมีให้เราลองว่าเอ้ยอาชีพ Assassin เป็นยังไง Shadow เป็นยังไง การโจมตีเป็นยังไง และถ้าเกิดเราตัดสินใจเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนไปอีกสายหนึ่งได้ฟรีๆนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันกันแล้วกันเนาะ ต่อไป Priest ครับผม อาชีพนี้ก็น่าสนใจมากครับสำหรับพระนะฮะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็น Celestial ได้ครับ มีมงกุฎครับ อย่างเท่เลย แล้วก็เปลี่ยนเป็น Oracle ได้ครับ Oracle นี่ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นเลยนะครับว่าออร่าจะไปอยู่ที่เท้าแทนนะครับ เห็นไหมนั่นใครชอบสายพระก็อาชีพ Priest นะครับ ต่อไปแวมไพร์ครับผมตรงข้ามกับ Priest นั่นแหละครับ อันนี้เป็นผีดิบไม่ตายใช่ไหมครับ ผีดูดเลือดไม่ตายครับผม แวมไพร์ก็สามารถเปลี่ยนเป็น Flame Blink ได้นะครับ มีไฟขึ้นที่เท้านะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Shadow Craft นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าครับ ก็จะเป็นออร่าที่เป็นค้างคาวแทนนะครับ ต่อไป Gunner ครับผม โลลิครับเป็นไงล่ะ โคตรโลลิเลยนะฮะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็น Gunslinger ได้ครับ มีศูนย์เล็งอัจฉริยะโผล่ขึ้นมานะฮะเป็นออร่านะฮะ อีกอันหนึ่งก็คืออ่านว่าอะไรเนี่ย Artificer นะครับ อ่านผิดขออภัยกันละกันนะครับ อันนี้ก็คือมีหุ่นยนต์มาช่วยนะฮะ ก็เท่ไม่หยอกครับผม ส่วนอาชีพสุดท้าย Ranger ครับผม นักธนูครับ โอ้โห โคตรหลอนเลยท่านผู้ชมมองเห็นไหมเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห เจอตอนกลางคืนนี่วิ่งแน่นอนครับผม เห็นแต่ผมแม่ยังหลอนเลยครับผม เอาล่ะ ก็ Ranger แปลงเป็นอะไรได้บ้างครับ Sharpshooter ครับผม ก็จะเห็นว่ามีซองธนูออร่าขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็มี Juggler นะครับ ซึ่งอันนี้ดูแล้วผมเห็นแวบๆว่าด้านบนมันมีอินซีอยู่ด้านบนนะ คือมันแหงนมุมกล้องไม่ได้ นี่นี่เห็นไหมมันมีอินซีอยู่ด้านบนนะ และ Ranger มีปะ Ranger ไม่มีนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสาย summon แล้วกันนะ ก็คือจะมีพวกอีกงอีกาหรือว่าอินซีก็ไม่รู้ดูไม่ออกครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นชอบอาชีพไหนเล่นอาชีพนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอ test พีทให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ เมื่อเราตัดสินใจได้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะสามารถแต่งหน้าทำผมได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ สีผมตาเตอจัดได้นะครับ แต่ว่านมปรับไม่ได้นะครับ <laughs> อย่างคลิปที่แล้วมีคนบอกว่าเอ้ยปรับนมไม่ได้ไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> ซะอย่างนั้นนะครับซะอย่างนั้น นั่นแหละก็ลองเลือก preset ดูแล้วก็เปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนทรงผมอะไรก็ลองทำดูกันแล้วกันนะครับ สำหรับรูปแบบการเล่นก็ไม่มีอะไรเลย auto MMO นะครับ คลิกปุ๊บก็เดินไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องให้ กดปุ๊บก็มีการโจมตีฆ่ามอนให้ ก็คือไม่ได้พิสดารอ่ะ ก็คือเน้นฟาร์มไปเรื่อยๆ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 จนถึงในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ ก็จะมีกิจกรรมเปิดขึ้นมากมาย ก็ตามสไตล์เกม MMO จีนนี่แหละครับ ก็ชอบทำแนวเนี้ยไม่รู้ทำไมทำกันเยอะแยะมากมายนะฮะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ท่านผู้ชมควรจะพึงระวังไว้นิดนึงก็คืออย่างนี้ครับ เวลาที่เราเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะ มันจะมี quest กำหนดเลเวลและกำหนดเวลาด้วย ถ้าเกิดเราทำไม่ครบตามที่เขาบอกเนี่ย เราจะอดของครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเขาบอกให้เลเวล6ตามที่กำหนด ผมก็เลเวล7เรียบร้อยแล้ว รับได้แล้ว เสร็จแล้วมันจะเด้งต่อมาเลยว่าภายใน 15 นาทีท่านผู้ชมต้องเลเวล12 ไม่งั้นจะอดของชิ้นนี้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าผู้ชมจะมาเล่นนะ หาเวลาว่างนิดนึง แล้วก็มาเล่นทีเดียวจนกว่าไอ้ quest พวกนี้มันจะหมดไปนะครับ ซึ่งมันจะหมด น่าจะต้องเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าไอ้ตรงนี้มันจะหมดไปอ่ะ สำหรับผมค่อนข้างหงุดหงิดนะ ไม่น่าจะมีเวลามากำหนดกันอ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ช่วงแรกนะครับของเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ หลังจากที่เก็บเลเวลไปสักพักหนึ่งแล้วก็แล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ย้ายมาอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นครับ costume ปีกเปิกมาจัดเต็มนะครับ แล้วเกมนี้ปีกมันบินได้นะ คือมันแบบมันบินได้ขึ้นลงได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อิสระมากมายนักนะครับ แล้วก็เวลาเดิน quest เนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกที่จะบินอ่ะ เวลาเรากด auto quest อ่ะ มันก็จะบินไปนะ คือมันจะไม่ได้แบบขี่ม้าไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ให้เราสามารถเลือกได้ว่าจะขี่ม้าไปหรือว่าบินไปขี่ม้าบางทีมันก็ต้องอ้อมสิ่งกีดขวางไง แต่ถ้าเกิดเป็นการบินเนี่ย มันก็จะแบบบินไปได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่กันละกัน ม้าวิ่งเร็วกว่า แต่บินสามารถที่จะบินผ่านสิ่งกีดขวางได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ อ้าว warp มาไหนวะเนี่ย ช่างมันก็แล้วกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการบินเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมี quest ที่กำหนดเวลาอีกแล้วครับ อย่างที่ผมบอกอะเกมมันจะพยายามให้เราเล่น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 ตามที่กำหนดและจะได้รับของ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีเวลาเล่นแบบต่อเนื่องเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้รับรางวัลมากเท่าที่ควร ผมไม่ค่อยชอบนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูระบบกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูด้านบนเนี่ย มันก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆ นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีแบบตัว guideline ใช่ไหมครับว่าทำยังไงเราถึงจะเก่งขึ้นบ้าง ก็ดูตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตัวนี้ก็ได้ครับบอสก็คือจะเป็นบอสให้เราฆ่านะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีเพียบเลยดูด้านขวา แต่ระบบยังเปิดไม่ครบไงต้องเล่นไปก่อนนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีอีเวนต์ก็คือเป็นภารกิจประจำวันนั่นเองก็จะเห็นว่าเยอะอีกแล้วครับผม อย่างเยอะอ่ะก็จะมีหมดนะทั้ง PVP ทั้งลง dungeon นะครับลง dungeon co-op อะไรเงี้ยก็มีหมดตามสไตล์เกมแนว MMO จากจีนเนี่ยแหละมันก็จะคือคล้ายๆกันหมดนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยแบบทีมใช่ไหมครับอันนี้เป็น Arena Solo เห็นไหมมีครบนะมีครบนะแล้วก็อื่นๆที่น่าสนใจให้มาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่คือระบบที่เปิดมาแล้วนะครับในตอนที่เลเวล50นะครับอันแรกเป็นสัตว์ขี่แน่นอนครับอัปเกรดได้นะครับอัปเกรดได้เดี๋ยวพอเราอัปเกรดไปสักระยะหนึ่งนะครับมันก็จะมี skill เพิ่มเติมด้วยเห็นไหม แต่ว่า skill เป็นรูปนกอินทรีเฉยเลยอุ้ยมีของอัปเกรดด้วยอัปเกรดเลยแล้วกัน มันก็จะมีของให้อัปเกรดทั้ง2ส่วนนะด้านซ้ายกับตรงนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ไปดู costume ไม่ใช่ costume ขอโทษเป็นสัตว์ขี่ตัวอื่นๆได้นะครับคือแบบว่าเกมนี้อลังการอะ อลังการจริงๆมีหลากหลายครับผมเท่ดีอะ นี่นึกถึงมังกรในเทล่าเลยอะ ดูดิโอ้โห my god โอ้โหนี่ไม่ใช่สัตว์ขี่แล้วล่ะ <laughs> อลังการจริงๆผมบอกแล้วเกมเนี้ย costume จัดเต็มมากครับว้าเท่ๆแบบนี้ก็มีนะครับ อ๋อโอ้โห คือตัวผู้หญิงก็จะติดเรทไปนะเพราะว่าเล่นมองทะลุแบบนี้เลยอะ โอ้โหเท่ๆเยอะครับผม ไฮเทคก็มีเป็นไงล่ะ costume จัดเต็มจริงๆครับเกมนี้ อันต่อไปนะครับจะเป็นระบบเกียร์นะครับก็คือจะเป็นตัวของอุปกรณ์ของเรานั่นแหละครับก็มีคำสั่ง enhance all อยู่แล้วตีบวกอัตโนมัติชิวๆกันไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องตีบวกใหม่นะเวลาได้ของมามันก็จะตีบวกให้อัตโนมัตินะครับแล้วดูระบบการอัปเกรดเกมนี้ดิหึ่มเลยอ่ะหึ่มเลยนะครับเยอะมากๆครับผมแล้วก็มีการติดตั้ง rune ด้วยนะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามี rune ก็มาติดตั้งได้เลยนะครับเนี่ยมันจะบอกอยู่นะว่าติดตั้งได้ ส่วนที่มันแจ้งเตือนในขณะที่เราติดตั้งไปแล้วเนี่ยแสดงว่ามันอัปเกรดได้นะครับมันก็จะใช้ของชนิดเดียวกันนี่แหละนะครับในการที่จะผสมกันเพื่อที่จะอัปเกรดขึ้นไปได้อะไรแบบนี้นะครับ อันต่อไปก็ผมสัตว์เลี้ยงครับก็เล่นไปสักพักก็ได้แล้วทุกคนจะได้รับน้องคิตตี้มานะครับโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับก็ท่านผู้ชมดูด้านขวาต่อเลยกันละกันนะครับส่วนเรื่องของการอัปเกรดจะอยู่ด้านขวานะครับก็ใช้หินพวกนี้นะครับได้จากกิจกรรมต่างๆในเกมอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับซึ่งการอัปเกรดเนี่ยใช้คำว่าอัปเกรดก็ไม่เชิงนะมันเป็นการสุ่ม option ใหม่นะครับก็แนะนำให้ดูตัว CP เป็นหลักก็แล้วกันถ้า CP เยอะขึ้นก็เอาอันนั้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็กด replace เลยแล้วกัน ก็จะได้รับตัวของ status อันใหม่ขึ้นมานะครับก็ไป refresh กันให้ดีๆกันแล้วกันเนาะส่วนแกลเลอรี่ก็คือจะเป็นตัวของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันก็มีหลากหลายเนาะ นี่มันพุมบ้าชัดๆพุมบ้าแบบผมยาว น่ารักดี ไง โอ้โหมังกรมังเกินเฮ้ยภูตไฟว่ะ ก็อย่างที่เห็นครับว่ามันมีหลากหลายครับผม ต่อไประบบ skill นะครับระบบ skill ของเกมนี้จะพิสดารกว่าเกมอื่นนิดนึงก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมสามารถเรียน skill ใหม่ได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการไปท้า fight กับบอสครับชนะบอสมาแล้วก็จะได้รับ skill ใหม่ไปก็ลองมาเช็คดูกันละกันถ้าอัปเกรดได้ก็อัปเกรดเลยนะฮะส่วนเรื่องของการเปลี่ยนอาชีพนะครับผมได้มีการเกริ่นไว้แล้วใช่ไหมว่ามันสามารถสลับได้นะตอนที่เราเปลี่ยนอาชีพไปแล้วอ่ะตอนนี้ผมเป็น Elementalist ใช่ไหมครับสามารถเปลี่ยนเป็น Arcanist ได้ก็แค่เลือกอาชีพ Arcanist ครับผมแล้วก็จะมีคำสั่ง Change Class ใช่ไหมครับ หรือเราจะเข้าไปทดสอบก่อนก็ได้นะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งก่อนเปลี่ยนเขาจะแจ้งเตือนนะครับว่าเราจะเปลี่ยนฟรีได้แค่ครั้งหนึ่งเท่านั้นนะครับครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องเสียตังค์แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจให้ดีก่อนเปลี่ยนอาชีพนะครับ อันดับต่อไป Battle Mark ครับผมอันนี้เหมือนเป็นยศของเราอะถ้าเกิดว่าเราสะสมตัวของไอ้นี่ได้ครบตามที่กำหนดนะครับแล้วก็มีพลังตามที่กำหนดก็จะมาเลื่อนแหล่งได้นะครับและถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าไปรับที่ไหนกดตรงนี้เลยก็ได้ครับมันก็จะมีบอกเห็นไหมว่ามันได้จากการทำอะไรบ้างการล่าบอสเห็นไหมครับการซื้อยังได้เลยนะเนี่ยหรือว่าผ่านประมูลของเกมก็ได้เกมเนี้ยเวลาเราซื้อขายของอ่ะมันก็ไม่มีเดลของอะแหละก็เหมือนเกม MMO ทั่วไปในมือถือนะส่วนใหญ่จะไม่มีเดลของใช่ไหมครับนั่นแหละครับผมก็จะฝากขายกันที่ร้านค้า ตรงประมูลแทนซึ่งมันก็จะแอบอยู่ด้านบนนั่นแหละข้างๆบอสตรง trade นะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีทั้งซื้อทั้งขายแล้วก็ดูด้านขวามีทั้งแบบระบบประมูลแล้วก็ระบบ trade ระบบประมูลนี้จะต้องเข้ากิลก่อนนะครับถึงจะไปประมูลกับเขาได้นะ อันดับต่อไปครับอันนี้เป็น Treasure นะครับก็จะมีปีกนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปจนเราเลเวลประมาณ50จะได้ปีกมานะครับแล้วก็จะมี dungeon ที่ไว้ลงหาอุปกรณ์เพื่ออัปเกรดปีกด้วยนะครับก็ลองไปดูใน Daily กันแล้วกันนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น Outfit นะครับก็คือจะเป็น costume ของตัวละครนะครับก็เดิมทีถ้าเป็นนักเวทจะใส่ชุดนี้นะครับเดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งเขาก็จะแจกชุดนี้มาฟรีเช่นเดียวกันซึ่งมันบวก status ด้วยนะ แล้วลองดูส่องๆดูหน่อยดิ costume ของนักเวทโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โหนี่ไอดอลปะเนี่ยนักเวทหรือไอดอลขอโทษ <laughs> ก็มีหลากหลายดีนะมีเยอะดี สวยดีครับอันนี้ อันนี้สวยอันนี้สวยเฮ้ยแบบคนป่าก็มีเหรออ๋ออันนี้น่าจะเป็นพวกแบบว่า พวก barbarian อะไรเงี้ยนะ เท่ดีเท่ดีนะครับแล้วก็นอกจากชุดก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับพวกทรงผมเนาะ เรามาเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยมีพวก accessory ด้วยนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่ามีแค่ชุดไม่ใช่ชุดอย่างเดียวนะครับมี accessory ด้วยอาวุธก็อันนี้เป็นที่รู้กันมีอยู่แล้วนะ แล้วก็มีแบบเป็นเซตด้วยครับ เดี๋ยวนะ <laughs> คือพี่จะไปอาบน้ำแช่ออนเซ็นที่ไหนล่ะครับวาบวิวดีนะฮะแล้วก็อันนี้คือจะเป็นนักรบกรีกนะ นักรบกรีกโรมันอะไรเงี้ยโอ้โหนึกถึง Assassin's Creed Odyssey เลยนะฮะสวยงามสวยงามสวยงาม แล้วไอชุดเนี่ยมันก็มีบอกนะครับว่าได้จากตามเนื้อเรื่องแล้วก็ได้จากร้านค้าของกิลนะครับคือมันเขียนบอกอยู่แหละพอดีผมกดออกมาก่อนนี่ แล้วลองดูชุดอื่นนะมันก็จะมีบอกเห็นไหมเนี่ยได้รับจากอีเวนต์ได้รับจาก guild shop ยังมีบอกนะครับแล้วก็มีไอ้นี่รางวัลเติมเงินด้วย ก็จะมี costume ด้วยนะครับเขาจะมีบอกชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ต่อไประบบกิลนะฮะ เดี๋ยวผมลองหากิลเข้าไปอยู่หน่อยดีกว่าว่าจะหาได้ไหมฮะกด apply all แล้วกัน โอเคครับ หลงเข้ามาในกิลอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยว มีการประมูลกันด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยรับได้ไหมโอ้รับได้เฉยเลยว่า รับเลยรับเลย เหมือนเขาแจกอั่งเปากันอะแล้วเราก็มารับเออว่ะ รับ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  ได้อั่งเปาด้วยนะฮะ แล้วก็จะมี Daily Salary นะฮะ คือเป็นรางวัลประจำวันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีคำสั่งไปที่ fort ด้วยครับ ก็คือจะเป็นตัวของเหมือนบ้าน clan อะลองไปดูดิ ว้าไป โอ้ นี่เลยหรือบ้าน clan เฮ้ย มันสร้างสิ่งก่อสร้างได้ด้วยนะ แต่ผมเป็นสมาชิกทั่วไปไง คงจะสร้างไม่ได้ครับ เนี่ยมันมีคำสั่งบิวด้วยดูดิ เนี่ย มันบิวได้เว้ย ว่า โอ้โห clan บ้านเราใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่โซนปราสาท นี่โซนป่า คือมันแบบมันสร้างได้นะ ต้องเป็นหัวหน้า clan อะสร้างสิ่งก่อสร้างได้นะ เฮ้ย เจ๋งอะอันนี้ชอบเลย เพราะปกติเกมมือถือเนี่ย ถ้าเป็นระบบ clan มันจะไม่ค่อยมีอะไรไง แต่เกมนี้คือเราสร้างสิ่งก่อสร้างได้นะครับ ต้องเป็นหัวหน้านะ โอ้ my god นี่คืออะไรเนี่ย คอกสัตว์เลี้ยงเหรอ เอาสัตว์เลี้ยงมาวิ่งเล่น เออ น่าสนใจดี น่าสนใจดี น่าเสียดายไม่ใช่หัวหน้า clan ครับ โอ้โห น่าสนใจมาก น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็จะมีตัวอื่นๆด้วยนะ ก็คืออันนี้คือเป็นเกี่ยวกับตัวของที่อยู่ของกิลใช้คำนี้กันแล้วกันนะฮะ มันก็จะมีหลากหลาย เช่นร้านค้ากิลก็สามารถเข้าตรงนี้ได้ ไปที่บอร์ดตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ Magic Academy คือไอ้เมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ ก็คือสามารถที่จะกดเรียนรู้ตรงนี้ได้เลย เพราะว่า หัวหน้า clan เราสร้างไว้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นระบบกิลของเกมนี้ถือว่า มีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย เยอะมากเลยอะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่งมาเล่นใหม่ๆเนี่ย สิ่งก่อสร้างมันยังไม่ครบไง เพราะฉะนั้นฟังก์ชันของกิลมันก็อาจจะยังเปิดไม่ครบนี่เห็นไหมครับเนี่ยมีเต็มเลยฟังก์ชันของกิลอะ น่าสนใจมากๆครับตรงนี้ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเราจะได้รับ EXP ด้วยนะ เข้าไปดูเดี๋ยวดิ มันคือระบบการส่งสัตว์เลี้ยงนี่เอง ส่งสัตว์เลี้ยงครับผม แล้วอย่างนี้สัตว์เลี้ยงจะอยู่กับเราไหมเนี่ย ก็ยังอยู่นะ เหมือนกับเราเอาสัตว์เลี้ยงของเราตัวหนึ่งอะไปใส่ไว้ในคอกครับ แล้วเดี๋ยวมันจะได้ของอะ ส่งสัตว์เลี้ยงไปเล่นนั่นเองครับ เออเออเออน่าสนใจดี น่าสนใจดี อันนี้ก็อาจจะสาธิตให้ดูไม่ได้หมดนะครับ เพราะว่ามันต้องรอหัวหน้า clan เขาสร้างอย่างอื่นต่อด้วยไง ตอนนี้ก็เท่านี้ไปก่อนแล้วกันเนาะสำหรับระบบ clan ครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากครับ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบ Synthesis นะครับอีกอันหนึ่งนะเป็นอันสุดท้ายที่ผมสามารถเปิดได้แล้วนะครับ มันคือการหลอมของนั่นแหละครับ ก็คือเอาของกากๆมารวมเป็นของที่มันดีขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเห็นไหมเอาของกากมารวมเป็นของที่มันดีขึ้นนะครับ ก็จะมีหลายส่วนมากเลย รวมไปถึงการ craft ด้วยนะ เช่นอันเนี้ยคือเป็นปีก dream นะก็เรียกไม่ถูกปีกแห่งความฝันกันละกันเนาะสะสมเศษให้ครบนะครับ สามารถที่จะมาหลอมได้อะไรแบบนี้เป็นต้น ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าของเนี่ยมัน drop จากไหนเราติ๊กที่ของได้เลยนะครับ แตะที่ของเลย แล้วมันจะมีบอกครับว่ามาจากที่ไหน อันนี้มาจากการเติมเงินรายวันอีกแล้วเนี่ย Daily Gift Pack ก็นะ ตามสไตล์เกม MMOG นะเนาะ พวกเรื่องเกี่ยวกับการเติมเงินดูด้านบนเลยนะครับ รวมไปถึงพวกกิจกรรมต่างๆด้วยนะ เช่นรางวัล login นู่นนั่นเนี่ย มันก็คืออยู่บริเวณนี้หมดนะครับ อยู่บริเวณนี้หมด อุ๊ย มีอังเปามา รับอังเปาก่อน โอเค เรียบร้อยครับผม นี่แหละ ต้องรีบเข้ากิลนะครับ <laughs> จะได้มีอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ ส่วน option อื่นๆนะครับ จะมี 2 จุดก็คือตรงด้านซ้ายบนที่เป็นรูปตัวละครของเรานะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นรายละเอียดของตัวละครจะดีกว่าไม่ใช่ option ครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการเซตพวกฉายาแล้วก็มีการรับ achievement ตรงนี้นะครับ อุ้ยมีได้รับทรงผมใหม่ด้วยนะครับ ลองกดใช้ดูดิ activate นะครับ อ๋อ มันไม่ได้เป็นทรงผม มันเป็นเหมือนกับอวตารประกอบเนาะ เวลาเพื่อน add มาอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะเห็นเป็นรูปหน้าเมื่อกี้แทนอะไรประมาณเนี้ยนะ ไหนๆก็เข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ก็พูดถึงระบบกระเป๋าด้วยแล้วกันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตรงนี้นะ ก็สามารถที่จะมารีไซเคิลของได้นะครับ จัดไป เผื่อกระเป๋าเต็มไง มันมีโควต้านะครับ เต็ม 150 นะครับ หรือเราจะฝากไว้ใน warehouse นะครับ หรือว่าคลังก็ได้นะครับ อย่างเช่นในเนี้ย อยากจะฝาก แค่นี้แหละจบ อยากจะถอน ก็แค่นี้เอง ไม่มีอะไรพิสดารเลยเห็นไหมครับ ง่ายๆครับผม ส่วน decoration ก็คือไอ้เมื่อกี้นั่นแหละที่มันให้มาเปิด ก็คือจะเป็นรูปอวตารเนาะ ส่วนสุดท้ายนะฮะก็จะเป็น setting นะครับ setting ก็คือการปรับกราฟิกนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการประหยัดพลังงานก็อาจจะโชว์คนที่อยู่ในหน้าจอน้อยๆ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ skill effect เห็นไหมครับ อาจจะไม่โชว์ก็ได้ จะได้ประหยัดแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆที่น่าสนใจก็คิดว่าไม่น่ามีแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นกราฟิกใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของภาษา ซึ่งผมไม่เห็นนะว่ามันมีการปรับภาษาอื่นอ่ะ เพราะว่าเกมนี้เซิร์ฟจีนเขาก็มีของเขาอยู่แล้วไง อันนี้คือเป็นเซิร์ฟ global อ่ะ ก็เลยมองไม่เห็นว่ามันปรับภาษาตรงไหน ก็ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ ถ้าเกิดว่าใครเจอก็บอกด้วยกันละกันนะครับ ผมไม่เห็นจริงๆ เอาล่ะสำหรับคลิปเกมนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดภาษาไทยมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาประชาสัมพันธ์กันอีกทีกันละกันนะครับ ก็ไว้เท่านี้กันละกันเนาะ บ๊ายบายครับ